สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในกิจการบทที่ 17 นะครับข้อ 22 ถึง 34 มันจะดูยาวสักนิดหนึ่งนะครับแต่ผมจะอ่านเพียงบางข้อนะครับผมให้หัวข้อในวันนี้ว่าการประกาศกับกลุ่มที่ชอบฟังอะไรใหม่ๆจากพระคัมภีร์ในข้อ 22 ถึง 27 นะครับพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่าฝ่ายเปาโลจึงยืนขึ้นกลางสภาอาเรโอปากัสแล้วกล่าวว่าดูก่อนท่านชาวกรุงเอเธนด้วยประการต่างๆข้าพเจ้าเห็นได้ว่าท่านทั้งหลายเป็นนักศาสนาเพราะว่าเมื่อข้าพเจ้าเดินทางมาสังเกตดูสิ่งที่ท่านนมัสการนั้นข้าพเจ้าได้พบแท่นแท่นหนึ่งมีคำจารึกไว้ว่าแด่พระเจ้าที่ไม่รู้จักเหตุฉะนั้นข้าพเจ้าจึงมาประกาศและแสดงให้ท่านทั้งหลายทราบถึงพระเจ้าที่ท่านไม่รู้จักแต่ยังนมัสการอยู่พระเจ้าผู้ทรงสร้างโลกกับสิ่งทั้งปวงที่อยู่ในนั้นพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกมิได้ทรงสถิตในปูชนียสถานที่มนุษย์ได้กระทำไว้พระองค์มิจำเป็นต้องให้มือมนุษย์มาปฏิบัติดังว่ามีความต้องการสิ่งหนึ่งสิ่งใดเพราะพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานชีวิตและลมหายใจและสิ่งสารพัดแก่คนทั้งปวงต่างหากจากพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้เนี่ยนะครับเราจะสังเกตว่าท่านอาจารย์เปาโลประกาศกับกลุ่มที่ชอบฟังอะไรใหม่ๆเนื่องจากเมืองเอเธนเนี่ยนะครับเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยคนที่มีความรู้ดังที่เรารู้ว่ามีนักปราชญ์หลายคนเนี่ยนะครับก็ได้เกิดที่เอเธนนะฮะและเรารู้ว่าที่เอเธนเนี่ยนะครับมักจะมีแนวคิดอะไรใหม่ๆอยู่เสมอมีเรื่องเล่ามีนิยายเกิดขึ้นมากดังนั้นเองคนก็เลยชอบฟังอะไรที่เป็นเรื่องใหม่ๆที่เกิดขึ้นอยู่เสมอและจากพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยนะครับท่านอาจารย์เปาโลมีเคล็ดลับยังไงในการประกาศกับกลุ่มที่ชอบอะไรใหม่ๆเนี่ยนะครับประการที่หนึ่งก็คือท่านเริ่มต้นเนื้อหาโดยการชมเชยให้กำลังใจครับในข้อ 22 บอกว่าท่านที่เป็นชาวเอเธนด้วยประการต่างๆข้าพเจ้าเห็นได้ว่าท่านเป็นนักศาสนาท่านอาจารย์เปาโลชมเขาการชมคนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับทำให้คนนั้นเปิดใจของเขาออกประการที่2ครับนอกจากท่านจะชมแล้วท่านก็เริ่มต้นกล่าวที่เขาสนใจครับข้อ 23 บอกว่าข้าพเจ้าเดินทางมาข้าพเจ้าสังเกตพบแท่นบูชาแท่นหนึ่งที่เขียนว่าแด่พระเจ้าที่ไม่รู้จักเหตุฉะนั้นข้าพเจ้าจึงมาประกาศและสำแดงกับท่านถึงพระเจ้าที่ท่านน่าจะได้รู้จักเนี่ยนะครับขอบคุณพระเจ้าครับท่านอาจารย์เปาโลได้เริ่มจากเรื่องที่เขาสนใจคือเรื่องอะไรที่เขาเองบอกว่ายังไม่รู้อาจารย์เปาโลก็ได้นำเข้ามาและในข้อ 24 ถึง 29 เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่ท่านประกาศนะครับท่านโยงให้คนเข้าใจในข้อ 24 ว่าพระเจ้าคือพระผู้สร้างนะครับไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระเจ้าไม่ได้สร้างข้อ 25 นอกจากพระเจ้าผู้ทรงสร้างแล้วท่านได้โยงต่อไปบอกว่าพระเจ้าไม่ต้องการให้มนุษย์มาปฏิบัติหรอกครับนะพระเจ้าไม่ต้องการที่จะได้อะไรจากมนุษย์เพราะว่าเราก็รู้ว่า มนุษย์จะสรรเสริญพระเจ้าหรือไม่ก็ตามแต่ทูตสวรรค์นับโกฏนะฮะได้สรรเสริญพระองค์ที่นั่นอยู่แล้วในข้อ 26 ถึง 28 เราก็รู้ว่าพระองค์นอกจากจะสร้างมนุษย์แล้วเนี่ยนะครับพระองค์สร้างทุกเผ่าพันธุ์ให้เหมือนกันข้อ 26 บอกว่าพระองค์ได้ทรงสร้างมนุษยชาติสืบเชื้อสายอันเดียวให้อยู่ทั่วพิภพและได้ทรงกำหนดเวลาเขตแดนให้เขาอยู่เพื่อเขาจะได้แสวงหาพระเจ้าและมุ่งหวังคบคำพบพระองค์ได้นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าทรงทำคืออะไรครับพระองค์ใส่จิตวิญญาณให้กับมนุษย์เพื่อมนุษย์จะหาพระเจ้าในข้อ 29 พระคัมภีร์ได้บอกว่าพระองค์ไม่จำเป็นต้องไปให้มนุษย์มาสร้างรูปปั้นให้กับพระองค์เนื่องจากพระองค์เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุดข้อ 30 31 พระองค์ท่านเปาโลบอกว่าในเวลาเมื่อมนุษย์ยังไร้เดียงสาพระเจ้าไม่ถือโทษแล้วในข้อ31บอกว่าพระองค์กำหนดวันหนึ่งที่พระองค์จะพิพากษาลงโทษโดยมนุษย์ผู้นั้นซึ่งพระองค์ได้ทรงเลือกไว้ก็คือพระเยซูคริสต์จะสังเกตว่าสิ่งที่ท่านเปาโลได้โยงนั้นเริ่มต้นโยงจากจุดที่คนอื่นสนใจวันนี้เหมือนกันเวลาที่เราประกาศกับใครเริ่มต้นจากจุดที่เขาสนใจครับและนำมาเรื่องพระเจ้าอาจจะเริ่มต้นเรื่องการค้าและมาจบเรื่องพระเยซูเรื่องฟุตบอลมาจบเรื่องพระเยซูได้และสุดท้ายก็คือมีทั้งคนเยาะเย้ยและคนติดตามข้อ 32 บอกว่าคนที่ได้ยินเรื่องการเป็นขึ้นมาจากความตายก็พูดเยาะเย้ยแต่ส่วนข้อ 30 บอกว่ามีบางคนติดตามไปคนเหล่านั้นอยู่ในสภาก็มีพวกผู้หญิงที่เป็นพวกคนที่มีอำนาจเยอะแยะหลายคนด้วยเช่นดามาริอัสและคนอื่นๆสังเกตว่าเมื่อเราประกาศพระนามพระเจ้ามีคนพอใจหรือไม่พอใจเราควรจะสังเกตอะไรครับเราควรจะสังเกตคนที่พอใจคนไม่สนใจก็อย่าไปสนใจครับเพราะอะไรครับเพราะมันจะทำให้เราหมดกำลังใจดังนั้นเองวันนี้ท่านประกาศกับคนใหม่ๆเนี่ยนะครับท่านชมเชยให้กำลังใจเริ่มต้นจากสิ่งที่เขาสนใจโยงไปถึงเรื่องพระเจ้าและสุดท้ายก็คือยอมรับครับว่าจะมีทั้งคนที่เยาะเย้ยและคนสนใจขอพระเจ้าอวยพรครับ